กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมสี่ศูนย์สี่นะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาแจก map parkour นะครับซึ่งตอนนี้ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เราแจกตัวที่ยังไม่เสร็จไปนะฮะ ตอนนี้ก็แจก map อันที่สร้างเสร็จมาเรียบร้อย ให้เอาไปลองเล่นกันดูนะครับสนุกแน่นอนนะฮะ เราได้เพิ่มด่านนี้มานะครับ อัปเดตใหม่ก็คือเราได้เพิ่มด่านเฮียนี่มาไหนวะ อ่ะสุบๆทะลุไปแม่งเลยกูโกงเกม นี่ครับเราทำด่านที่สามเสร็จเรียบร้อยเป็นด่านแบบยากนะ แล้วต่อไปเราก็ทำด่านที่สี่เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะพาไปดูด่านสี่ ครับ เออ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 ชิบหายแล้วหลักฐาน แล้วก็นี่นะครับก็เขียนป้ายเพิ่มมานิดนึงไม่เป็นไรมากหรอก ชุบ ทะลุไปด้านล่าง แล้วก็นี่เราเพิ่มด่านสี่มาครบเรียบร้อยนะฮะก็กลายเป็นปากัวสี่ด่านอย่างที่ชื่อแมปเขียนไว้ อืม และนี่ก็คือด่านที่สี่นะฮะ ถือว่ายากมากเลยนะ อันนี้คือด่านยากสุดนะฮะ ใครที่เล่นจบได้นี่ถือว่าเก่งมากเลยนะครับเนี่ย ไปเดี๋ยวพอเอ้ยพังเออช่างมันคือพังมาด้วยไม่เป็นไรโหลดแมปใหม่ได้ พอเราขึ้นมาด้านบนนะพอพอเราเล่นจบเกมแล้วใช่ไหมเราก็จะได้รับป้ายยินดี ว่าคุณนั้นจบเกมแล้วคุณเก่งมากเออ แล้วก็ ขอบคุณที่เล่นเกมเราแล้วก็ที่ที่เหลือก็ ที่เหลือก็ไปอ่านกันเองแล้วกันเนาะแล้วก็นี่คือด่านเสริมนะครับ ใครที่แบบว่าเล่นแบบด่านพวกนั้นยังไม่สนุกก็ยังมีด่านเสริมให้เล่นอยู่นะครับ เป็นด่านปลากลัวง่ายๆที่แบบว่าเหมือนวิ่งโดดเล่นเฉยๆอะ อุ้ยหยุดตกดิอะไรวะกูจะถ่ายคลิปเนี่ย ตกทำไมเนี่ยเออ ไหนฝนเอาฝน เอาอะไรวะ เอ้ย ตกทำไมเนี่ย ไอ้ขี้หายมึงปรับจริงได้ไหมเนี่ยเฮ้ย ปรับเป็นกลางคืนแม่งเลย แล้วก็นี่ แล้วกูก็เสกเตียงครึ่งเดียวมานอนแม่งเลยจบ ลงไปด้านล่าง ชีด อืม แล้วก็รหัสแมปไม่มีนะครับ ทางด้านของแมปนี้เราจะไม่ได้ใส่รหัสแมปไว้แล้วนะ ก็สามารถโหลดแล้วก็แตกไฟล์เล่นกันได้เลยนะฮะ ไม่มีรหัส ด้านนอกนี่ก็จะเป็นด่านให้เราโดดเล่นนะก็ เดี๋ยวเดี๋ยวลองโดดเล่นดูก่อน สักครู่นะ เราคีป survival ไปเลย โอเคฮะ ข้างนอกก็จะเป็นด่านให้เราโดดเล่นได้นะ เล่นเพลินๆครับ สำหรับใครที่เบื่อด้านในแล้วก็ เออ เออ เล่นข้างนอกได้นะครับ เราจะพาไปดูข้างในกันต่อดีกว่า สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกนะ ผมก็จะพาไปดูข้างในที่ไม่มีอะไรมาก และแบบนี้ก็มี Mister Egg อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าเกิดใครหาเจอก็ดีเลย ปึ๊บ เอ่อ อยู่ไหนวะ เมื่อกี้ อ๋อ นี่ไปนะครับ คนสร้าง สร้างคนเดียวนะครับ แล้วก็ เอ่อ เอ่อ ก็ประมาณนั้นแหละ มึงก็มาอ่านกันเองแล้วกันเนาะ แล้วก็กดนะครับ หนึ่งเลยห้ามทำลายแมปกู และสองอย่าขี้โกง และสามอย่าเกมโหมด ซึ่งเมื่อกี้นี้กูทำผิดกฎตัวเองทั้งหมดเลย การรีวิวแมปไง เออ เป็นการรีวิวแมป เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป